สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่หนึ่งกฎหมายจราจรว่าด้วยรถยนต์ ในขณะขับรถผู้ขับขี่ต้องมีเอกสารใดใช้คู่กับใบอนุญาตขับรถ กอไก่ บัตรประจำตัวประชาชน ขอไข่ สำเนาทะเบียนบ้าน คอควาย สำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถ งองู บัตรประกันสังคม เฉลย ข้อคอควาย สำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถ ผู้ขับรถกระทำผิดตามกฎหมายจราจรทางบกและได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจร ต้องไปติดต่อชำระค่าปรับภายในกี่วัน กอไก่ สิบ วัน ขอไข่ เจ็ด วัน คอควาย สิบห้า วัน งองู สามสิบ วัน เฉลยนะครับ ขอไข่ เจ็ด วัน เมื่อใบอนุญาตขับรถสูญหายหรือชำรุดต้องยื่นขอรับใบแทนต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ ยี่สิบ วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย สิบห้า วัน หรืององู สี่สิบห้า วัน เฉลยคอควายนะครับ สิบห้า วัน ผู้ขับรถไม่มีใบอนุญาตขับรถจะมีความผิดอย่างไรครับ กอไก่ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ขอไข่ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คอควาย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท งองู ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท เฉลยนะครับ ข้อขอไข่ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวมีอายุกี่ปี กอไก่ หนึ่ง ปี ขอไข่ สอง ปี คอควาย สาม ปี หรืององู สี่ ปีครับ เฉลยนะครับ ข้อขอไข่ สอง ปี ผู้ขับรถใช้ใบอนุญาตขับรถที่สิ้นอายุมีความผิดอย่างไรครับ กอไก่ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ขอไข่ จำคุกไม่เกิน สาม เดือน คอควาย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรืององู จำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน เฉลยนะครับ ข้อคอควาย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีภายในกำหนดจะต้องเสียเงินเพิ่มเท่าไหร่ กอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละหนึ่งต่อปี คอควาย ร้อยละสิบต่อเดือน หรืององู ร้อยละยี่สิบต่อปีครับ เฉลย กอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือนครับ การโอนรถแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สี่สิบห้า วัน คอควาย ยี่สิบ วัน หรืององู สามสิบ วันครับ เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ สิบห้า วัน การเปลี่ยนสีรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ เจ็ด วัน ขอไข่ สิบ วัน คอควาย สิบห้า วัน งองู ยี่สิบ วันนะครับ เฉลยข้อกอไก่ เจ็ด วัน การต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ห้า ปี สามารถต่อก่อนล่วงหน้าได้กี่เดือนครับ กอไก่ สาม เดือน ขอไข่ สี่ เดือน คอควาย หก เดือน หรืององู ห้า เดือนครับ เฉลย กอไก่นะครับ สาม เดือน รถยนต์ที่มีอายุครบกี่ปี ต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปี กอไก่ ห้า ปี ขอไข่ หก ปี คอควาย สาม ปี งองู เจ็ด ปีครับ เฉลยข้ององู เจ็ด ปี การย้ายรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กอไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สิบห้า วัน คอควาย ยี่สิบห้า วัน งองู ยี่สิบ วันครับ เฉลยนะครับ ข้อขอไข่ สิบห้า วัน รถจักรยานยนต์ที่มีอายุครบกี่ปี ต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปี กอไก่ หนึ่ง ปี ขอไข่ สาม ปี คอควาย สอง ปี หรืององู ห้า ปีครับ เฉลยข้ององู ห้า ปีนะครับ ตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถหมายความว่าอย่างไรครับ กอไก่ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ และรถอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ขอไข่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง คอควาย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ครับ งองู รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง และรถแทรกเตอร์ เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถพ่วง รถบดถนน รถแทรกเตอร์ และรถอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวงครับ ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถยนต์ หมายความว่าอย่างไรครับ กอไก่ รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคล รถแท็กซี่ ขอไข่ รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถยนต์บริการ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล งองู รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคลครับ เฉลยข้ององู รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคลครับ ตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถจักรยานยนต์หมายความว่าอย่างไรครับ กอไก่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้า และมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้าง มีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ขอไข่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อ คอควาย รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์มีล้อไม่เกินสองล้อ งองู รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อครับ เฉลยข้อกอไก่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าและมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้างมีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ข้อใดไม่ใช่รถยนต์รับจ้างสาธารณะครับ กอไก่ รถแท็กซี่ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ งองู รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ เฉลยนะครับ ข้อขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถยนต์บริการหมายความว่าอย่างไรครับ กไก่ รถยนต์ให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน ขอไข่ รถยนต์บรรทุกคนโดยสารซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน คอควาย รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน งองู รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารเกินเจ็ดคนนะครับ เฉลยข้อคอควาย รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน ข้อใดคือรถยนต์ส่วนบุคคลกไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ขอไข่ รถแท็กซี่ คอควาย รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ งองู รถยนต์ป้ายแดง เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล รถที่นำมาใช้บนถนนต้องมีลักษณะอย่างไร กอไก่ รถที่โคมไฟหน้าไม่ติด ขอไข่ รถที่มีเสียงดัง เก้าสิบ เดซิเบล เอ ขอควาย รถที่มีควันดำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งองู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว เฉลยนะครับ ข้ององู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว รถที่สามารถนำมาจดทะเบียนต้องมีลักษณะอย่างใด กไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสภาพรถ ขอไข่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้อง คอควาย รถที่ซื้อจากศูนย์จำหน่ายรถทั่วไป งองู รถที่ผ่านการตรวจสภาพจากสถานตรวจสภาพรถเอกชน เฉลยนะครับ กไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสภาพรถ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของมูลนิธิ คอควาย รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งองู รถของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เฉลย กไก่นะครับ รถของวัด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ